AunPun Vlog
สวัสดีค่ะน้องอันปัน
สวัสดีค่ะแม่
น้องอันปันทำอะไรอยู่คะ
ก็เดี๋ยวเอ็นแทนตัวกินอยู่
หนูเล่นแทมโพลีนอยู่เหรอคะโอ้โห
ใช่
วันนี้ และวันนี้เรามาเปิดจุ่มขนม Powerpuff Girl ที่เราซื้อมาวันจากเมื่อวานกันดีไหมคะ โอเคไหมคะ อ่าหนูมาหยิบไปเลยค่ะ มาหนูขึ้นไปอยู่บนแทมโพลีนได้เลยค่ะ ไหนดูซิ โอ้เดี๋ยวสิคะลูก ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราซื้อมากี่ชิ้น <laughs> อันนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ ซื้อมาหนึ่งชิ้น
อันนี้
สองชิ้น
อันนี้ชิ้นที่สองมันจะมีลูกอมด้วย
สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น
สิบชิ้น
หกชิ้น เจ็ดชิ้น แล้วก็อันที่น้องอันปันเปิดไปเมื่อกี้ไหนขอดูหน่อยสิคะ ขอห่อหน่อยสิคะ ห่อนั้น แปดชิ้นค่ะ เย้ เราซื้อมาทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ ทุกคน น้องอันปันเปิดอันไหนก่อนนะคะ อันที่หนึ่งใช่ไหม ขอดูซิมันคืออะไรเอ่ย อันที่หนึ่งค่ะ เป็นอันนี้นะคะ น้องอันปันเปิดไปแล้วด้วยความใจร้อนของน้องอันปันเอง เราได้อะไรบ้างคะในถุง ได้ขนมลูกอมมาหนึ่งอัน แล้วก็สติกเกอร์ Powerpuff Girl ค่ะ เป็นสติกเกอร์ลายอ่า Buttercup นะคะ
แกะยังไงอ่ะ
อ่ะหนูมานั่งลูก หนูนั่งที่เดิม เพราะว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นเรานะคะ อ่า นั่งตรงนั้นเลย
มันแกะยังไงอ่ะ
ไหนขอดูสิ แกะยังไงเหรอคะ
<laughs>
นี่ไง แกะตรงนี้นะคะ นี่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 แกะออกมาแล้วก็เราก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้ ได้ โอ้โห สติกเกอร์เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
เอาสีมากค่ะ
ได้มาแบบหลายตัวมากนี่ ไหนติดเสื้อน้องอันปันตัวหนึ่งได้ไหมคะ น้องอันปันขา น้องอันปันมาอยู่
เอามาหนึ่ง
น้องอันปันมานั่งตรงนี้นะคะ อ่า ติดเสื้อน้องอันปัน ตึม เย
แกะขนมกั้นเด็ก
ไหนขอซูมหน่อย ขอซูมหน่อย ว้าวนี่ค่ะเพื่อนๆ
แกะขนมเถอะ
เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
แกะขนมกันเนอะ
เย้น่ารัก อ่าได้ ค่ะ ขนมเป็นอะไรเอ่ย ขนมก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นลูกอม รูปหัวใจนะคะ กินเลยเหรอลูก ชิมอันนึงก็ได้เนาะ ชิมนิดนึงนะ อ้าวเดี๋ยวสิคะ รอแม่ด้วยสิ
เอ้ยเป็นอันเดิมเลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้ อ่ะ อ้าวเหรอ อ๋อ นึกว่าแม่ก็ตกใจนึกว่าอันเดิม อันที่สองนะคะ แถม
เป็นขนมเหมือนกันเลย
ขนมเหมือนกันเลยเหรอ อ้าว โอ้โห แต่ข้างในเหมือนกันไหมคะ
ไม่
ข้างในของเขาเป็นตัวหนีบค่ะ ว้าว เป็นตัวหนีบ ของอันนี้จะเป็นรูปของอะไรนะ น้องเขาชื่ออะไรนะ บอสซัมค่ะ อ่า ชิ้นที่สองไปแล้วนะ นี่อันนี้หนึ่งกับสองนะคะ ไหนขอดูชิ้นที่สามหน่อยสิ ชิ้นที่สามอยากเปิดอันไหนดีคะ
อันนี้
อันนี้เหรอ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นห่อใหญ่แล้วก็ขนมน่าจะไม่เหมือนเดิมด้วยนะ ลองแกะเลยนะคะ แม่แกะหรือลูกแกะคะ
น่าจะ
แม่แกะนะ โอ้ แกะยาก อ่า มาแล้ว อันนี้เป็นขนม ขนมจะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นของข้างใน มันคืออะไรคะน้องอันปัน คืออะไรคะ ดูออกไหมคะ
ลบ
ฮะ ยางลบ ไหนขอดูซิ แม่ขอดูหน่อย มันคือยางลบจริงๆหรอ
ใช่ แต่หนูเอาออกให้ดู
<laughs> น้องอันปันคะ มันคือกระดาษโน้ตค่ะ ขอหน่อยค่ะ แม่ขอดูหน่อย
กระดาษโน้ตคือเขียนได้
อุ้ยลูก ใช่ มันเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เอาไว้เขียนแล้วก็มีกาวตรงนี้นิดนึงเป็นเหมือนโพสต์อิทนะคะ
อันนี้อันใหญ่เลย อันนี้อันใหญ่เลยอ่ะ
เอาไว้เขียนโน้ตเล็กๆ แล้วก็ใช้แปะไว้ที่ส่วนที่เราต้องการจะเตือนความจำเนาะ มีทั้งหมดกี่สีคะเนี่ย
ถ้ากินอันนี้เราจะแข็งแรง
ของแดงเลยเหรอคะ
อืม
อันนี้เป็นอันใหญ่นะคะ เป็นรูปของสามคนเลย
อืม
บับเบิ้ล บอสซัม แล้วก็บัตเตอร์คัพ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นอันเล็ก สีละหนึ่งตัว ตามสีตัวละครของเขาเลยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ อ่า ต่อไปเป็นอันที่เท่าไหร่ละคะ สี่ อันที่สี่ได้อะไรคะ ไหนขอดูซิ อันที่สี่นะคะ อันนี้นะ แม่แกะหรือลูกแกะคะ ลูกแกะ เอ๊ะ อันปันว่าเราจะได้อะไรนะ จะได้อะไรนะ
ไปทางไหนอ่ะ
ไหนขอดูสิ แม่ขอช่วยแกะได้ไหมคะ ขอช่วยแกะนะคะ อ๋อ มันมีสติกเกอร์อยู่อะค่ะ นี่ค่ะ น้องอันปัน แกะตรงนี้ค่ะ อ่า ไหนได้มาแล้วโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ว่ามันคืออะไร
เอ้ยขนมเหมือนกันอีกแล้ว
โอ้ยเหมือนกันอีกแล้ว ส่วนมากขนมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตอนนี้เราได้มาสามอันแล้ว เป็นอ่า ลูกอม รูปช็อก เอ่อ รูปหัวใจนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
กุญแจ กุญแจ
ไหนขอดูกล่องสิ เขาบอกว่ามันคือสายคล้องมือถือค่ะ ไหนดูสิ เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
ไหน
อันนี้เป็นชื่ออะไรคะ
เอาว่าครับเพื่อน
<laughs> เขาชื่อว่าบับเบิลค่ะ ตัวสีฟ้าผมสีเหลืองชื่อบับเบิลนะคะ อ่า ต่อไป กล่องที่ห้าพร้อมไหมคะ อันไหนดีเอ่ย
กล่องใหญ่เลย
กล่องใหญ่เลยเหรอ เอากล่องใหญ่ไว้สุดท้ายดีไหม ดีไหม เอากล่องใหญ่ไว้สุดท้ายดีกว่า อันนี้คือกล่องที่
เอ้าอันนี้ก็เหมือนกัน
อ่า ไหนลองดู อันนี้กล่องที่ห้านะคะ เขาบอกว่าได้เป็นสายรัดสุดคิ้ว อ่ะ ไหนลองดู แม่แกะหรือลูกแกะคะ อ่า เดี๋ยวแม่แกะสติกเกอร์ให้ก่อนเนาะ โอเค อันนี้ค่ะ น้องมันแกะเลยค่ะ
ขนมเหมือนกันอีกแล้ว
ขนมเหมือนกันอีก ไหนดูสิ โอ้ยเหมือนกันอีกแล้ว ตอนนี้เราได้มา
ตอนนี้
สี่ห่อแล้วค่ะ ไหนของที่ได้ล่ะคะลูก อันนี้เราได้บับเบิ้ลอีกแล้ว เป็นสายรัดค่ะ สายรัดอันนี้เอาไว้รัดถุงขนมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
เออเบอร์เออ อ่ะ
ชิ้นที่เท่าไหร่คะเนี่ยลืมแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นนี้ชิ้นที่หกค่ะเพื่อนๆ ชิ้นที่หกเขาบอกว่าเราจะได้รับพวงกุญแจซิลิโคน เดี๋ยวแม่แกะนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม
อืม
อืม เป็นขนมแบบนี้ค่ะ แล้วก็พวงกุญแจ อ่ะ ตัวนี้เขาชื่ออะไรนะ โมโจ
ไม่รู้
โมโจ โมโจ ใช่ไหม โมโจ โมโจค่ะ เป็นตัวร้ายของเรื่องนะคะ เขาเป็นลิงที่มีสมองใหญ่มาก เพราะว่าแล้วเขาก็ฉลาดมากด้วยนะคะ
มันรู้ถึงที่เป็นซอมบี้ได้ด้วยเหรอ
อะไรนะคะ
มันรู้ซอมบี้ได้ด้วยเหรอ
อ๋อ ได้สิคะ เขาฉลาดมากเลย แต่ว่าเขานิสัยไม่ดี เขาเป็นตัวร้าย อ่ะ อันต่อไปค่ะ อันไหนคะลูก ไปไหนแล้วคะ ไปไหนแล้วคะ โอ้โห พนักงานเปิดกล่องจุ่มของเราไป เติมพลังค่ะ ทุกคน เอาขนมมากินซะละ อันนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเราจะได้รับโฮโลแกรมสติกเกอร์ โอ้ เป็นยังไงนะ
เป็นยังไงนะ
แต่ว่าแม่คิดว่าของเขาน่าจะอยู่ด้านนอก นี่ อันนี้ อันนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยนะคะ ที่ตัวขนมไม่ได้อยู่ในห่อ แต่ขนมเป็นแบบไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองแกะสติกเกอร์ดูก่อนเนาะ
ขนมอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าของเล่นนะคะ ไม่ได้อยู่ในห่อ อุ๊ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง มันเป็นแบบวิ้งวิ้งวับวับอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าโฮโลแกรมสติกเกอร์ ทีนี้อันนี้แม่ขออนุญาตเปิดขนมให้ดูนะ ว่าขนมเขาเป็นแบบไหน อ๋อ เป็นแบบแท่งๆ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เขาเรียกว่า เวเฟอร์สติ๊ก ไหนดูสิ ขนมเป็นแบบไหนนะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง นี่ค่ะ ขนมเป็นแบบนี้จ้า แล้วก็มีไส้ช็อกโกแลต
Okay.
อันนี้ขนมอร่อยแน่เลยอ่ะ อันนี้ขนม ขนมอันนี้น่ากินมากเลยค่ะ และก็มาถึง
หนูก็ชอบกิน
มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ
กองใหญ่
กล่องใหญ่ อันปันเปิดเองไหมคะ เดี๋ยวแม่เปิดเอาสติกเกอร์ให้ เอาสติกเกอร์ออกให้นะคะ ได้ไหมคะ โอ้โห โอ้โห เริ่มชำนาญนะคะ
เฮ้ย
โอ้ ยังไงคะ อ่า แกะได้แล้ว เก่งมากเลย
ได้อะไร
ได้อะไรคะทุกคน อุ๊ย โอ้โอ้ มันคืออะไรคะเนี่ย
อ้าว อันนั้นมันกันอีกแล้ว
ขนมเหมือนกันอีกแล้ว
ได้อะไรอ่ะ
ได้อะไรคะ
ลองเปิดกัน
สิ อุ๊ย เป็นของชิ้นใหญ่ ว้า
กระเป๋าไหม
ว กระเป๋า เป็นรูป Powerpuff Girl เย้ และนี่นะคะก็จะเป็นของที่เราได้มาวันนี้ทั้งหมดจากการเปิดกล่องจุ่มขนม Powerpuff Girl ทั้งหมด แปด กล่องค่ะ ของที่ได้ก็จะมีสมุดโน้ตนะคะ สติกเกอร์โฮโลแกรม สติกเกอร์ธรรมดาแต่มีหลายตัวมากเลยค่ะ แล้วก็ถุงผ้านะคะ อันนี้น่ารักคุ้มสุดเลย แล้วก็ สายคล้องโทรศัพท์
นี่ด้วย
ใช่ แล้วก็พวงกุญแจ แล้วก็สายรัดนะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะคะ ที่หนีบนะคะ ตัวหนีบ แล้วก็ขนมนะคะ เราได้ขนมรูปหัวใจมาทั้งหมด ห้าถุงนะคะ แต่น้อง น้องมันกินไปแล้วหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็ขนมที่เป็น เอ่อ ช็อกโกแลตสติ๊กนะคะ แล้วก็ขนมกรอบๆนะคะ เป็นลูกกลมๆกรอบๆ ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด แปดกล่องด้วยกันค่ะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้น้องอันปันขา เราเอากระเป๋าใส่ เราเอากระเป๋าใส่ของที่ได้วันนี้ไหมคะ ไหนๆเราก็มีกระเป๋าแล้ว เอากระเป๋ามาใส่กันเถอะ มาใส่เลย นี่ น่ารักมากเลยค่ะ ขนมจุ่ม Powerpuff Girl อันนี้ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง
เอาเฉพาะของแล้วกัน มีขายนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ น่ารักมากๆเลย ใครชอบ ใครชอบ Powerpuff Girl นะคะ แล้วก็ใครชอบลุ้นเสี่ยงดวงนะคะ
หนูขอกินอันหนึ่งก่อน
แนะนำเลยค่ะน่ารักสุดๆขนมก็อร่อยใช่ไหมคะ
หนูขอกินอันหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้สิคะ ขนมก็อร่อยเนาะ อ่ะ อันนี้ถือน้องมันถือเลยค่ะ ว้าว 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 โอ้โห โอ้โห
วันนี้น้องอันปันก็ต้อง ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปให้ช่องอันปันเราด้วยนะคะบ๊ายบายให้ช่องอันปันแชร์ด้วยนะ
โอ้ย ช่อง AunPun Vlog นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ